สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่โจ้ Channel พามานั่งรถเล่นเด้อจ้า บรรยากาศ วิวข้างทางค่ะ พาพี่พาน้องมาเบิงลูกพี่ใหญ่เนาะจ้า เบิงวิวข้างทางเด้อจ้า ม่วนๆพี่น้อง เอ่อแม่โจ้อัดคลิปไว้เนาะค่ะ ถ่ายคลิปเป็นวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรถติดไฟแดงจ้า ลูกพี่ใหญ่ข้างกันพี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะเพิ่นน่าสิไปเอาตู้เนาะ เพิ่นก็เอิ้นรถพ่วงล่ะ แต่ว่าแถวนี้เพิ่นเอิ้นรถเทรลเลอร์เนาะจ้ะลูกพี่ใหญ่ อันขวามือรถแล่นอยู่หันเนาะจ้ะที่แนมเห็นเป็นขึ้นทางด่วนเนาะจ้ะมอเตอร์เวย์กรุงเทพเนาะ อันนี้เฮาเฮาอยู่รอบนอกเนาะจ้ะรอบนอกเฮาเฮาจะไปทางพุ่นละมาบเอียงระยองเนาะจ้ะพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศ เพลินๆม่วนๆเนาะจ้ะเนาะชลบุรีมาบเอียง ระยอง ตอนนี้รถติดไฟแดง <laughs> ช่วงช่วงนี้ก็จะน่าจะเที่ยงกว่าเกือบบ่ายแล้วล่ะเนาะจ้ะแดดก็ก็ฮ้อนแน่เด้อจ้ะชลบุรีช่วงเช้าลมแห้งค่ะพี่น้อง ลมเย็นๆนี่ล่ะค่ะบ่ายมากอะก็แดดฮ้อนจ้ะ <laughs> สองมาตรฐานจ้ะมื้อหนึ่งเพิ่นแก่อิหยังเขียวๆอ่ะรถสีขาวหรือเปล่า เครื่องจักร เครื่องจักรกลโรงงานเนาะค่ะคลิปนี้กับพาพี่พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องกับบ่ได้เอ่อพากอิหยังหลายบ่บ่ค่อยได้ปนสาระอิหยังดอกจ้ะก็ <coughs> พามาเบิ่งบรรยากาศวิวข้างทางเนาะจ้ะเบิ่งเบิ่งบรรยากาศอ่าทางโซนโรงงานเนาะจ้ะพี่น้องพาเบิ่งลูกพี่ใหญ่ <laughs> เพราะว่าแถวนี้เป็นอ่าโรงงานอุตสาหกรรมเนาะพี่น้องก็ลูกพี่ใหญ่ก็หลายๆนั่นมาแล้วนำโด่งมาแล้วรถเทรลเลอร์เนาะจ้ะคันก็มีเพิ่นนี่ล่ะขนส่งนั่นนี่ให้เฮาได้กินได้อยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะขนข้ามจังหวัดข้ามประเทศทั้งรถยนต์อิหยังต่างๆเนาะค่ะเนาะเครื่องใช้เครื่องสอยซ้ายมือก็เป็นนั่นตู้คอนเทนเนอร์ไว้เช่าแหมพี่น้องเพิ่นเอิ้นไอ้ อ่า เป็นลานตู้เนาะจ้ะแถวนี้เพิ่นเอิ้นลานตู้เนาะลานตู้คอนเทนเนอร์นี่ค่ะรถแล่นบึมๆอยู่ขวามือแม่โจ้นี่เนาะค่ะ อ่าทางด่วนมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีเนาะค่ะ นี่เห็นป้ายอยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขวามือลูกพี่ใหญ่ก็ก็เริ่มสินำโด่งเข้ามาอีกแล้วเนาะจ้ะ <laughs> เนี่ยอยู่ขวามือนี่ล่ะ นี่ค่ะเราแล่นหันอยู่เด้ เห็นตลอดเราวับวับอยู่นี่ รถติดไฟแดงรอบสอง ก็ เบิ่งเพลินๆไปนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ก็จะใส่เสียงพิณให้ฟังม่วนๆเนาะค่ะเนาะ อันที่ บ่ผิดอิหยังเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ง่ายๆดี โดยรอบมีแต่รถเทรลเลอร์เด้พี่น้อง <laughs> ติดไฟแดงไฟดำอยู่นำกันนี่ค่ะมีแต่รถเทรลเลอร์เนาะจ้ะนี่ไปนี่ก็แม่นค่ะ อยู่ด้านบนก็แม่นค่ะแล่นเทิงสะพานพู้น ชลบุรีกรุงเทพ <laughs> ไปค่ะพี่น้องยาวไปเด้อจ้า แต่รถเทรลเลอร์จ้ะพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ เบิ่งรถเทรลเลอร์ม่วนๆนำกันจ้า มื้อนี้ก็ลูกพี่ใหญ่หลายหลายพี่น้องเบิดซุเลน มีสี่ก็แล่นเต็มเลนเบิดเลยค่ะซ้ายขวาหน้าหลังแม่นเบิด <laughs> คันหน้ารถน้ำมัน พุ่นล่ะ เห็นบ่พี่น้อง รถเทรลเลอร์แล่นแข่งกันพี่น้องเอ้ย สะออน <laughs> ไปไกลเราบ่ได้เด้ลูกพี่ใหญ่ เรามีแต่เหล็ก <laughs> ใหญ่โพด ไปค่ะยาวไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้องทางด่วนมอเตอร์เวย์นี่ไงนี่ไงขวามือนะคะรถแล่นอยู่ในนั่นเนาะค่ะ บรรยากาศ อันนี้ก็เป็น ด่านเก็บเงินนะคะ ด่านเก็บเงินนะคะขวามือเป็นสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ด่านเข้ากรุงเทพเนาะพี่น้องมอเตอร์เวย์เนาะจ้ะ เฮาบ่ได้เข้าดอกเฮาอยู่รอบนอก <laughs> มาบเอียง นี่ค่ะ บริเวณข้างล่างก็จะเป็นทางต่างระดับเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราเห็นอยู่นี่ ทางต่างระดับชลบุรีมาบเอียงศรีราชาเนาะจ้ะ เอ่อถนนเขาเจ้าก็กั้นไว้เนาะพี่น้องมันสูง มันเป็นทางต่างระดับกันนี่ค่ะ นี่แนมเห็นอยู่นี่เนาะจ้ะข้างล่าง ค่ะ นี่เราอยู่เทิงถนนใหญ่แล้วจ้ะพี่น้องออกมารอบนอกเนาะ เป็นทางต่างระดับสวยงามเนาะจ้ะ ก็เนื่องด้วยเป็นวันเสาร์ละมั้งเนาะจ้ะก็เลยฝั่งนี้บ่ค่อยมีรถปานใดเมื่อกี้นะ ออกจากอัน ออกจากทางอันฝั่งเครือสหพัฒน์ก็มีรถเนาะค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นโซนปิ่นทอง ปิ่นทองศรีราชาจังหวัดชลบุรีเนาะจ้ะ นี่พี่น้อง <coughs> บรรยากาศข้างทางเนาะจ้ะส่วนมากก็เป็นโรงงานล่ะพี่น้อง เป็นปั๊มน้ำมันเป็นหยังทั่วไปเนี่ยเนาะจ้ะ บ่แม่นอั่นบ้านนอกเรามันบ่มีต้นไม้ธรรมชาติปานใดเนาะจ้ะเนาะ พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งรถ <laughs> เบิ่งรถโซนอุตสาหกรรม อุตสาหกรรม ศรีราชาชลบุรี เบิ่งเพลินๆไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ เป็นคลิปม่วนๆซะเถาะจ้าเนาะบ่ได้มีสาระอิหยังปานใด <laughs> พอได้ส่งงานพี่ยูเนาะจ้าเหรียญแฮ่งได้น้อยอยู่ อ้อรถแก่รถป่ะสะออนพี่น้อง คันรถเต้นรถหยังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้อง รถคันนี้แซงยากเลย <laughs> นี่ค่ะพี่ใหญ่โผล่มาพอดี <laughs> รถเทรลเลอร์หลายเนาะจ้ะเนาะโซนอุตสาหกรรม ทางเลี้ยวแล้วจ้า อันนี้วงเวียนหมาหลงเด้อจ้าพี่น้องใครมาชลบุรีต้อง ต้องมาให้ถึงนะคะวงเวียนหมาหลงค่ะ <laughs> มันเป็น วงเวียนคดเคี้ยวติพี่น้อง คล้ายๆว่ามาแล้วสิหลงแหมเพิ่นก็เลยว่า วงเวียนหมาหลงเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สิแบบนั้นตัวเนาะจ้ะ
หลอกแหมแกบ่ได้ไปง่ายเด้บ่ต้องไป
นี่ค่ะมันเป็นวงเวียนหลงกันอยู่นี่แม่พี่น้องเพิ่นเลยเอิ้นวงเวียนหมาหลง <laughs> นั่นจ้ะ มามาบรรจบกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะประมาณนี้วงเวียนหมาหลง <laughs> อ่ามันต้องใส่โดรนบินเนาะจ้ะพี่น้องมันสิงาม แม่โจ้เคยเห็นอ่าในเพจบ่แน่ใจว่าเพจชลบุรีหรือเพจหยังเนาะค่ะเขาเจ้าเอาลงน่ะ เพิ่นใส่โดรนบินน่ะงามงาม วงเวียนหมาหลงนะ ไปค่ะเราจะขึ้นเขาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆเขาที่นี่จ้ะ
บ่หนาวเลยจ่อย
อ่าฝั่งซ้ายก็เป็นสวนสาธารณะเด้อจ้ะฝั่ง อ่าที่เห็นต้นไม้เยอะๆเนี่ยเนาะค่ะเนาะ สวนสาธารณะ นี่ค่ะเริ่มเริ่มออกมารอบนอกแล้วเนาะจ้ะเริ่มอ่าเห็นต้นไม้ต้นไหลเห็นธรรมชาติแน่แล้วเนาะจ้ะมีป่ามัน อ่ามีป่ามันสำปะหลังนำเนาะจ้ะ บรรยากาศสวยงาม <coughs> คลิปนี้แม่โจ้ก็ขอเวลาบ่โดนดอกเด้อจ้าพี่น้องพอได้อ่า มีส่งงานพี่ยูเนาะจ้า พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะวิวข้างทางเด้อจ้าเด้อ เบิ่งต้นซำสาใหญ่พี่น้องว่าเอ้ยสะวันต้นก้ามปูเนาะจ้ะ ต้นซำสาใหญ่ นี่ค่ะรอบๆก็มี เอ่อ ป่ามันสำปะหลังเนาะจ้ะแถวนี้เขาเจ้าก็ปลูกสับปะรดเด้จ้ะพี่น้องอ่ะ บ้านเฮาเอิ้นบักนัดเนาะมีป่าบักนัดเนาะจ้ะ อากาศมันได้ เอ่อ คลิปนี้เนาะค่ะกับพามาเบิ่งบรรยากาศวิวข้างทางเด้อจ้านั่งรถ นั่งรถเพลินๆชมบรรยากาศ เพลินๆนำแม่โจ้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เข้ามา รับชมให้แม่โจ้แล้วก็ส่งกำลังใจเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โจ้นำแน่เด้อค่ะพี่น้องพอได้มีงานส่งพี่ยูเนาะจ้ะสู้ไปนำกันนี่ล่ะเนาะค่ะได้หน่อยแต่ อ่าเฮาก็ พยายามส่งงานเนาะค่ะเนาะ มื้อเว้นมื้อหรือว่าอาจจะส่งทุกมื้อก็แล้วแต่ความสะดวก อ่าของแต่ละช่องอ่าพี่น้องแต่ละท่านเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆรวยๆจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยจ้าขอสวัสดีจ้าบ๊ายบาย